ที่อาคารเกษตรตุ้มโฮม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี นางทรงลักษณ์วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอ District Workshop ดี ดับเบิลยู ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายธีรพุทธคานทอง เกษตรจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่ม หัวหน้าฝ่ายบริหารเกษตรอำเภอ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้ การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอในวันนี้ประกอบด้วย การชี้แจงแนวทางการพัฒนาส่งเสริมการเกษตรจากคณะผู้บริหาร การจัดนิทรรศการผลสำเร็จการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ส่งเสริมการเกษตร การแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการดำเนินงาน ส่งเสริมการเกษตร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และถ่ายทอดประสบการณ์เกษตรตำบล ต้นแบบคนปลูกคน นายธีรพุทธคานทองเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า กรมส่งเสริมการเกษตรในปัจจุบันนั้น มีระบบส่งเสริมการเกษตรเป็นหัวใจหลักในการดำเนินงาน คือระบบการฝึกอบรมและเยี่ยมเยียน ซึ่งจะมีการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ผ่านเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามระบบส่งเสริมการเกษตรในระดับต่างๆสำหรับการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่นั้น มีการใช้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการเกษตร โดยมีการใช้ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เป็นกลไกร่วมขับเคลื่อนการดำเนินการ รวมทั้งการสร้างเครือข่าย การประสานงานและการบูรณาการ ด้านองค์ความรู้และเทคโนโลยี ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ ทางภาครัฐ ภาคเอกชน ขยายผลสู่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้สามารถพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ได้ ดังนั้นการเชื่อมโยงเครือข่ายการทำงานส่งเสริมการเกษตร ทั้งภายในและภายนอกกรมส่งเสริมการเกษตร โดยจัดให้มีเวทีตามระบบส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในด้านการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร ที่ประสบความสำเร็จ เป็นเวทีเชื่อมโยงวิชาการ จากแหล่งความรู้ทางวิชาการ สู่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน รวมทั้งเป็นเวทีในการเสนอความคิดเห็น การร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เป็นประเด็นเร่งด่วนในการดำเนินงานในพื้นที่ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม
วันนี้ก็เป็นการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการระดับอำเภอนะครับ ซึ่งเป็นการเชิญเจ้าที่ระดับจังหวัดระดับอำเภอนะครับ ได้มาพบปะซึ่งกันและกันเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันในประสบการณ์ที่เราทำงานในพื้นที่มานะครับ ก็ทางอำเภอก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับจังหวัดนอกจากเจ้าหน้าที่แล้วเรายังเชิญเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นสปกนะครับสดปชอย่าง Smart Farmer นะครับวิสาหกิจชุมชน ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ระดับอำเภอระดับตำบลนะครับได้ได้ศึกษาได้แลกเปลี่ยนระหว่างเจ้าที่กับเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะครับไปขยายผลสู่อำเภอที่ตนเองอยู่อยู่ในพื้นที่ตนเองต่อไปครับ